เออ เออโทรหาเลยบอกว่าให้มาเอาข้าวที่สะพานปูนเลยเตรียมไว้ให้นานแล้ว จ้าจ้า คลองเหมือนกันแต่กอไผ่อะมันเป็นข้างคลองในในถนนมันจะเป็นถนนเข้าไปเล็กๆเหมือนกันพี่อ่ะแต่พี่เลี้ยวขวาเข้าไปเลยเนี่ย เนี่ยเห็นป่ะ
ตามช่องเลยเนาะ
ตามช่องเลยเนี่ยเสาไฟเนี่ยป่ะเนี่ยเสาไฟนี่คือริมถนนพี่พี่เลี้ยวขวาไปเลยมันเป็นถนนยาว ตามช่องไปเลยเสาไฟนี่คือข้างถนน
โอ๊กพัดเรือหน่อย
อ่านั่นนั่นเดี๋ยวป้าเนี่ยพี่เข้าช่องไปเลย
เรือหน่อยพัดหน่อย
มาตามเรือสัญจรสวัสดีค่ะแม่จะเข้าออกข้างใครเอ่ย
ระวังเรือสวน
ทางล่มด้วย
ไป
ที่ตรงบ้านนี้มีเรือไหมนะไม่มีเรือมาป้ายสัญญาณเหมือนเขาออกไปแล้ว
เขาออกมาทำอะไร
ก่อนเขา
โอ้น้ำขึ้นเยอะวันนั้นผมมายังโอ้โหถนนขับรถได้สองวันอ่ะสุดยอด
ไม่รู้ ค่ะ
ตอนนี้ผมประสานทีมที่กรุงเทพเข้ามา
แล้วเดี๋ยวหนูจะเอาเรือเข้าไปให้เขาว่าเราจะลากเขาไปได้ยังไง
ลากเรือเหรอ
ลากเรือพลาสติกอะค่ะ
ก็ลากได้นะก็เชือกผมมี
อ้าวเหรอ
นี่ผมมีเชือกรอบคันเลย
อ่ะอ่ะโอเคโอเคก็ไปก่อนจ้ะ
ลากได้ลากได้ก็เกาะเกี่ยวลากลากกันไป ค่อยๆไปไม่รีบ ผมไม่ใช่มืออาชีพขับเรือ เก่งจัง
ขวาค่ะเดี๋ยวเราจะแจกบ้านหลังสีฟ้าเนี่ยค่ะแต่ว่าเราจะต้องออกทางขวานะออกทางขวาแล้วไปหาเจตเราต้องอ้อมจ้ะเราเราทะลุไปไม่ได้
โอเค อ๋อเราอ้อมใช่ไหมอ๋อทางนี้ จ้ะ
อ้อมไปหาเจ็ตสกีเขาเนี่ยค่ะแล้วก็เลี้ยวซ้ายมา
จ้ะ
เราจะแจกบ้านหลังนี้ค่ะ
จ้ะ
จะจะเข้าต้นมะขามแล้วก็แล้วบอกว่าจะเข้าไปได้ค่ะบ้านนั้นมีเก้าคนค่ะ
เออ เจ็ตสกีเขาคล่องตัว
งานอะไรงานใครประกอบไม่ได้ปุ๊บก็ก็น่าจะ
งั้นไม่เป็นไรฮะไว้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  ก็จะชิวไปเลยวะครับผม
อืม
เจ๊ก็อยู่กลางทะเล <laughs> โคตรชิวขับเจ็ต
เข้าลองนี้
ซ้ายพี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
จ้ะ นั่นคือสะพานนี่เรือที่ไหน
มันไม่ใช่สะพานค่ะมันเป็นแนวเขื่อน
แนว
เดี๋ยวกั้น
ค่ะที่เขากั้นน้ำไว้ที่มันแตกอะค่ะแต่ว่ามันแตกฝั่งฝั่งฝั่งใต้
แนวกั้นน้ำสันน้ำอะ
ฝั่งนู้น
ไปฝั่งเหนือยังไม่แตกค่ะ
ใช่
มันเป็นแนวเดียวกันมันแตกประมาณห้าร้ ร้อยเมตรอีกห้าร้อยเมตรยังไม่แตก
อืม
อืม
เพราะตอนที่ผมไปเอายายไปไว้ที่วัดไอ้อะไรนะวัดไซอ่ะ
วัดทรายค่ะ
เฮ้ย
ยายกับตาไม่รู้ว่าออกมายังผมเที่ยงงู
งูอะไรวะเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่
อืม
ใช่ดิ
ไม่ลงแล้วนะ
น่ะ ยาวไปเลยพี่แล้วก็เลี้ยวแล้วก็เลี้ยว
ไปแล้วใช่ไหมนิวอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ตรงรั้วสังกะสีน่ะ ซ้ายเลยเนี่ยเนี่ยซ้ายตรงเนี้ยเนี่ยรั้วสังกะสีกับต้นมะขามเนี่ยพี่ซ้ายเข้าไปเข้าไปหน้าบ้านเขาเลยพ่อแม่ น่ะเนี่ยเลี้ยวเข้าไปเลี้ยวเข้าไป
ครับเด็กครับเลี้ยวดิ
มาข้าวกลางวัน เจอกันอีกแล้ว
ออกไปก่อนออกไป
ไม่เห็นปิดประตูไว้
เรือนะ
นะเอาเข้าไปหน้าบ้านเขาได้เลย
พาไป
ไปไป เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นี่
เข้าหน้าเลยนะพี่
อายัง อายัง
พายันดิพาย
ตรงนี้ตรงนี้เป็นบันไดบ้านเขา
อ๋อเราเข้าทางไหนเข้านี้ได้ไหม
ตรงนี้ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่โค้งตรงทางต้นไม้ไปเลยนั่นก็ได้แต่ว่าตรงนี้มันไม่มีบันไดตรงนี้
ยังอีก ยังอีก มาช่วยกูพายอีกไอ้เหี้ย โอ้โห
มามามาเอาค่ะเออฝากฝากของบ้านลุงหลาไว้ด้วยนะเดี๋ยวลุงหลาพายเรือมาเอา
หมุนมาเต้เต้ผลักมาแล้วก็หมุน
โอ้ยเนี่ยตะไคร้มายังพายเรือมา
แล้วให้วางให้เราตรงไหน
มามามีเรือมาแล้วตะไคร้เอาเปล่าเรือ
เรืออยู่ไหนไม่รู้เราเราต้องไปเอาเรือ
เรือพี่เรือลุงหลาเขาไม่ใช่เรือนะจ๊ะตะไคร้พายมาหาหนูเลยพายมา
เดี๋ยวตอนนี้จอดจอด เราจอดอยู่ที่ บ้านชาวบ้านผมที่หนึ่งก็คือเอาข้าวเข้ามานะครับ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวเราจะ
รอแป๊บนึงเดี๋ยวไปหารอแป๊บนึงติดยัง
ไม่เท่าไหร่หรอก
อ่ะอันนั้นนะเบอร์หนู เขาเอาเรือยางเข้ามารับต้องต้องบอกแค่
แค่นี้
เรือมาลำเล็ก
นั้นค่ะ เรือมันลำเล็กต้องบอกหนูว่ามีของอะไรเท่าไหร่จะได้จัดเรือมาถูก
มันก็มีกระเป๋าผ้าแล้วก็ตะกร้า ของกิน
แค่ร้าน
เออ
แล้วก็คนสามคนนะ
คนนะคนนะสองคนเพราะรัฐมัน
ไล่เด็กน้อยนั่นล่ะ
ไปแล้ว
ไปแล้วอ่ะเหลือสองคนตายายอ่ะก็ของนิดหน่อยอ่ะโอเคโอเค
ไปส่งแล้ว ไอ้ของหิ้วหิ้วกันสามสี่ตะกร้าอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
ปกติมันเป็นบ่อตรงเนี้ย
โอ้ลังมดตะนอย รอก่อน
อืม
ลังมดตะนอยเนี่ย
น้องใส่ชูชีพ เพราะว่าเมื่อกี้เราส่งมาแล้วมันจะทันไง
พี่ถอยไอ้มดไอ้ตัวนี้กัดเจ็บมดไอ้ชื่น
เอาพายพายพาย
ไปโดนมันนะมันมันโดดขึ้นเรือนะ
เขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกอะไรนะ
อะไรอ่ะ
โดดด้วยเหรอ
มดไอ้ชื่น
หมดไอ้ชื่อ
ต่อยค่ะเหมือนมดตะนอยอ่ะ
เออ
อ๋อตกใจนึกว่างู
แต่ถ้ามดตะนอยมันจะตูดแดง
เฮ้ยเพื่อนผมเลย
โอ้ยเหี้ยขึ้นมาเป็นกอเลยดูดิมดกินคนน่ะ
เข้าไปได้เรียบร้อย <laughs> ตายทั้งเป็น
ออกหมดยัง ครับครับ
พามันหน่อย
ภารกิจเสี่ยงตายวันนี้
ถ้าไม่ได้เขาคนนี้
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องเวลาขึ้นเรือให้ขึ้นด้านหน้านะอย่าขึ้นข้างนะเดี๋ยวเรือล่ม ขึ้นด้านหน้าเวลาจับให้จับมือเพื่อนแล้วเพื่อนปีน
เอาเรือเอาข้าวแล้วก็เอายาฉีดมดมาให้ ถุงยางชีพได้ยัง ถุงถุงยางชีพอะได้ยัง ในนั้นมียากันยุงแกะจุดไปก่อน มีแต่เรือนะมีแต่เรือนะพายไม่มี จ้า แล้วเดี๋ยวข้าวอ่ะจะฝากบ้านนะชัยมา เดี๋ยวฝากบ้านนะชัยฝากบ้านลุงหล่ามาลุงก็พายเรือออกมาแล้วเดินมาเอาที
เหมือนชิวเหมือนชิว
หาเรื่องให้ตัวเองเหนื่อยนะ
เหมือนชิว
มึง มึงทำไมไม่ไม่พากันแบบว่า
ไปเที่ยวไปไม่ได้
ว่ายน้ำแล้วก็ยัน อ่ะ เออก็จับเรือไปข้างหนึ่งแล้วก็มือเอออย่างนั้นดิพ่อ เออ
เดี๋ยวน้ำลงหนูมาขอจักรยานบ้างนะเยอะจัง โอ้ เหลือตัวเองละสามวันนะที่ว่าไม่ได้เข้ามาดูเขาเลยตั้งแต่น้ำท่วมอ่ะ
เหรอ อืม
เพราะว่าเราอ่ะกำลังเรือก็ไม่พอกำลังคนก็ไม่พอ
อืม
แล้วทั้งอย่างหลังบ้านเขาว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะเข้ายังไง
ผมก็มาก็นานด้วย อืม
นั่นแหละสามวันนะคะที่ว่าเขาอยู่บ้านตัวคนเดียว
เดี๋ยวผมขอเบอร์พี่ไปหน่อยนะแล้วเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคือพรรคพวกผมที่จะมาจากกรุงเทพกันเยอะมาก
ได้ ได้
ให้เขาโทรหาพี่
ได้
พี่จะมีงานอะไรก็ทำที่อัดเต็มที่เลย
ได้
เออไอ้พวกนั้นมันเรื่องอยากทำงานกัน
โอ้ เย็น
ว่า
เดี๋ยวพาไปเก็บกระท่อม
add add เบอร์ผมอ่ะ
ยกคัทเอาท์ด้วยจ้าข้าวของ อยู่ไหนอ่า
add add เบอร์ผมได้เลยครับ
ลงแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ตั้งแต่วาน
รถรถเป็นอะไรครับ
ตรงตรงกลาง ตรงกลางของแผ่นซ้าย มีช่องตรงกลาง
ลึกเลยอะงั้นมึงเข้าไป
สถานีดับเพลิง คลองเตยคลองสมภาร ไปก็แมน ครับแล้วก็เรือยางแล้วก็ผูกเรือ ผูกเรือ เพื่อที่จะมาขนของแล้วก็รับคนเอาเรือยางขึ้นไปเรือยางผูกเอง ที่เป็นถนนที่เป็นพื้นบ้าน ทำไม ดูนะก็น้ำลึกพอสมควร ตอนนี้น้ำสูงก็น่าจะเกือบสองเมตรได้มั้งผม
สองเมตรได้
เราไม่ต้อง เฮ้ยมันคลายเชือกได้เดี๋ยวน้องเดี๋ยวพี่คลายเชือกให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้เอาคนขึ้นเรือก่อน แล้วเดี๋ยวของอ่ะพวกเราเป็นคนลำเลียงเพราะเรามีชูชีพ ขึ้นเรือก่อนเลยครับ
โอ้ยโอ้ยนั่งให้ให้
เรือเลยเดี๋ยวให้น้องน้องเขาประคองเรือให้ ได้ได้อยู่ได้ เพราะว่าของเบา
ยายนั่งเลยนั่งเลยนั่งลงเลย
นั่งเลยครับยาย
นั่งเลยนั่งเลย
นั่งเลย เออไม่มุดไม่มุดไม่มุด เดี๋ยวไม่ถึงชูชีพครับแล้วเดี๋ยวไปย้ายขึ้นเรือตรงลำนี้ ล็อกบ้านลงคัทเอาท์เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวลงในบ้านเรียบร้อยแล้ว มาแล้วมาแล้วนะ อ่าโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้ให้ จับอยู่ครับไม่เป็นไรครับ สองคนช่วยกันประคองจับหน้าเรืออย่าจับข้างเรือนม เออจับหน้าเรือมา
ค้างเอามือลงอย่าจับกลับเลยเดี๋ยวมือเดี๋ยวมือกระแทก
เออ เดี๋ยวมือกระแทก ถ้าเราไม่ผ่านไปด้วยกันเราก็อยู่แถวนี้แหละ
เอาแดงขึ้นก่อน
ก็ดันให้ชิดนู่นเลยดีกว่าเดี๋ยวได้ดันเรือไว้
จ้ะ หน้าต่างหน้าเติงแดงปิดดี
โอเค อ่ะ
ทีละคน
เลยน้ำไม่ลึกตรงนี้
อ้าว แดงลุกก่อน
เอาคนก่อนเรือของค่อยมาเอาคนตัวเปล่าเลย
เอาแดงลุกก่อนก่อน เอาเอาตัวขึ้นไปก่อน
พร้อมยังหนึ่งสอง
ขาไม่ได้ ขาเนี่ย
ก้าวขายาวไม่ต้องกลัวลื่นก้าวขายาว
ได้ไปประคองเลยเดี๋ยวผม ดันเรือเองไม่เป็นไร
นั่งข้างล่างเลยนะ อ่านั่งล่างเลย เก่งมาก
ใช่
อะไรเออเลอร์ เอาปอ อ๋อ ยายนั่งนั่น โอเคเอาของมา
เอาเรือนั้นไม่ไปเหรอ
ไปครับไป
อันนี้กระเป๋าเสื้อผ้าใช่ไหม ตา ตานั่งจับไว้ เออ
เราต้องไปเอาเรือไปให้เขาไง
เราก็เอาของใส่เรือไปมั่งก็ได้เราก็ต้องลากเรือออกมาอยู่แล้ว
เดี๋ยวต้องไป
ไม่ต้องส่งแล้วค่ะเดี๋ยวมาส่งทีหลังไม่เป็นไรเพราะว่าเพราะว่าเจ้าของ
อ๋อ
อ๋ออ่ะถ้างั้นก็เอาของไป เออ เอาพวกเราจะโดยสารเรือลำนี้ไปแล้วก็จะ ให้ให้ให้คนอีกคัน มา เออไม่จะมาไม่ใช่มา เนี่ย เอาว่าย้ายมาย้ายมา มาย้ายมานั่งใกล้ๆผมหน่อย ย้ายมา เออนั่งใกล้ๆนั่งคุยกันนั่งนั่งจ้องตากันสองคนเลยเออ มองไปข้างหน้า
เอาถุงแดงลงหน่อยเดี๋ยวมาตกน้ำ
เรือพายไม่ได้เอาไม้ มันไม่มีเรือเออเดี๋ยวก็ให้มันไปเอา
อันนั้นเดี๋ยวไปคุยกันว่านะรับรออยู่นู่นแล้ว
เออนั่นแน่เดี๋ยวคุยกันมันมันจะได้มีเรือมาดูบ้านมา
จ้าได้ได้ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันเหลืออีกสามลำ
เราก็ไม่รู้ว่า นั่นนะแท้หลักเขา วันของลอยออกมาเลย เรา ลอยไปแล้ว
ที่ลากเรือข้างหลัง
เออลอยไปต้นกล้วย